สวัสดีครับ ผมนายแทนคุณเกตแก้วเกี้ยง รหัสนิสิตนักศึกษาสี่ตัวท้าย หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง ครับ วันนี้เราก็จะมาทำงานเรื่องอาการใช้ เอ ไอ Tool นะครับ หัวข้อก็คือการใช้งาน Generative AI ChatBot นะครับ ของอาจารย์สมนึกนะครับ ตามตามที่เห็นเลยก็เรียงลำดับตามนี้เลยครับ ก็คือ ChatGPT Gemini Claude เอ ไอ แล้วก็ Copilot ครับ แล้วก็หาเพิ่มอีกตัวหนึ่งที่ต้องหามาเองครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็นตัว Your Chat นะครับ เป็น เอ ไอ ที่ผมไม่เคยใช้งานมาก่อน ก็คิดว่าน่าจะสนใจในการทดลองใช้งานดูครับว่ามีดีมากแค่ไหน ก็หัวเรื่องของผมครับก็คือจะให้เขาตอบคำถามอ่า Science Computer ตามหัวข้อกำหนดที่อาจารย์ให้มาเลยนะครับ ก็คือการเข้ารหัสคืออะไรนะครับ ChatGPT ก็ใช้หาข้อมูลได้รวดเร็วมากเลยนะครับ อธิบายแบบละเอียดมากครับ อ่านแล้วค่อนข้างเข้าใจง่าย ข้อมูลแน่นมากครับ ไปที่ Gemini ต่อเลยนะครับ ด้วยคำถามที่ว่าการเข้ารหัสคืออะไร สักครู่นะครับ Gemini ก็มีความช้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ โอ้ อธิบายข้อมูลได้ละเอียดครบถ้วนมากเลยนะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่เพื่อให้เข้าใจง่ายด้วย ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Gemini ต่อไปเป็น Claude นะครับ Claude เอ ไอ ครับ ค่อนข้างหาข้อมูลได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ อืม แต่ว่าดูจะไม่ละเอียดเท่า ChatGPT กับ Gemini นะครับ โอ้ แต่เขาอธิบายข้อมูลได้ สรุปได้เข้าใจง่ายดีนะครับ สรุปข้อมูลได้ใจความสำคัญแล้วก็ง่ายต่อการอ่านครับ ต่อไปเป็น Copilot เลยนะครับ Copilot ค่อนข้างแอบช้านะครับ ข้อมูลน้อยด้วย อธิบายไม่ค่อยละเอียด เดี๋ยวผมจะลองบอกเขาเพิ่มเติมนะครับ ว่าให้ละเอียดมากขึ้น อืม ก็ Copilot อาจจะต้องป้อนคำสั่งของเขาให้ละเอียดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาอธิบายได้ครบถ้วน ต่างกับ ChatGPT กับ Gemini ที่อธิบายได้ดีมาก มีแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ใช้อ้างอิงสำหรับ Gemini ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าจะใช้ในการทำรายงานสำหรับ Gemini ครับ ต่อไปที่ Your Chat เลยนะครับ ก็จับใจความสำคัญได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ Claude นี่ทำได้ดีกว่า ค่อนข้างหาข้อมูลได้ช้ากว่า เอ ไอ ตัวอื่นทั้ง สี่ ตัวด้วยนะครับ เขาจะบอกผมผมจะบอกเขาให้หาข้อมูลแบบละเอียดด้วยนะครับ โอ้ก็ ข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ ต่างกับ ChatGPT กับ Gemini ที่ครบถ้วนทุกอย่างครอบคลุมเลยครับ Claude ก็สรุปใจความสำคัญได้ค่อนข้างดีครับ Copilot นี่อาจจะต้องสื่อสารให้ละเอียดหน่อยเขาถึงจะทำงานได้ตามที่เราต้องการครับ ครับก็ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ